หน่อย
ครับผมสมบัติศิษย์หลวงพี่น้ำฝนครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เดือนหนึ่งได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเราเนาะแล้วมีใครไปช่วยเป็นผู้ปกครองไฟต์นี้
ก็คอยวิชาแล้วก็พวก เพื่อนเพื่อน
อ่ะในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ห้า
เราสูงเท่าไหร่ละ
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ ห้าเจ็ดห้าแปด
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับรุ่งเรืองเล็กเคยต่อยกันไหม
ไม่
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรที่เราดูมา
มวยบู๊
อืมวันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์แล้ว
อ่ะต่อยตามสไตล์เราไปเดี๋ยวมีอะไรไปแก้ไขอาวุธบนเวที
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
อาร์ ดับเบิลยู เอส
อาร์ ดับเบิลยู อ๋อไปต่อย อาร์ ดับเบิลยู เอส มาเป็นไงมั่ง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาเวทอันนั้นสามยกเนาะเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยยี่ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบวันนี้มาต่อยห้ายกและห้ายกสุดท้ายไว้ที่ต่อยไว้ที่
ที่นี่แหละ
รังสิตนี่วันนั้นต่อยกับ
สิ่งนี้ก็ไม่
เป็นไงมั่ง
แพ้คะแนน
ออกมาแพ้คะแนนไปเวทเท่าไหร่ห้ายก
ร้อยยี่สิบนะครับ
วันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบเอ็ดแล้ว
ร้อย
ใช่ไหมแล้วเขาต่อให้เราปอนด์หนึ่งเขาร้อยยี่สิบสอง
ครับ
อืมแล้วถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาดร้อยยี่สิบเอ็ด
เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ปอนด์กว่า
ก็คือมาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดห้ายกนะ
ครับ
พอมาชนะกับค่ายด้วยไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ครับ ไม่ได้คุม
ปล่อยมาเลยต่อยมวยไทยมาทั้งหมดกี่ไฟต์ละของเราทั้งหมดรวมๆเราคนจังหวัด
ห้าสิบไฟต์ได้ บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเย็นนี้เอาชัยชนะกลับค่ายนะครับ
อ่าวันนี้คู่ที่สองนะอ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับเดี๋ยวลองคู่นะ
ทีเอ็นนะครับ
อ่าไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
อ่าประมาณสองอาทิตย์นิดๆครับ
อืม อันนี้มาแทนไหมไฟนี้
อ่าไม่แทนครับ
มาในรายการเลย
ครับ
เราก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเอ็นมวยไทยครับ
อ่าก็อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละแล้วอยู่ที่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นผู้ป้องกันแล้วมั้ง
อ่าก็มีหยกคีรีราชเดชแล้วก็เพื่อนๆในค่าย
ก็คือพวกที่อยู่ในค่ายเชื่อกันนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ สิบแปดปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
อ่าห้าสิบเก้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
อ่าได้ทั้งลุกได้ทั้งรับครับ
อ่าแล้ววันนี้เรามาเจอสมบัตินะเคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ยังเลยอันนี้ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
พ่อศึกษามาบ้างนิดหน่อย
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรที่จำมา
อ่ามีก็มีข่าวบ้างครับ
อืมแล้ววันนี้เรามาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนให้ดี
อ่าเดี๋ยวค่อยไปแก้บนเวทีครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปเดี๋ยวมีอะไรไปแก้ไขวุฒิบนเวที
ใช่
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
รังสิตนี่นะวันนั้นต่อยกับ
เพชรอุบลครับ
เป็นไงบ้าง
อ่าชนะน็อกยกสามครับ
ชนะน็อกไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นที่ต่อย
อ่าไฟต์นี้ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามวันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบสองแล้วเราใช่ไหม
ร้อยยี่สิบสามครับ
คนนี้นะ
ครับ
วันนี้เป็นร้อยยี่สิบสามแล้วเราต่อยเขาปอนด์นึงด้วยป่ะ
ไม่แน่ใจครับ
อืมแล้วเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะ เกินครับ
มาเกินประมาณเท่าไหร่คิดว่าวันนี้
ไม่เกินสองปอนด์ปอนด์ครึ่งประมาณนี้ครับ
ก็คือมาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ เกินร้อยแน่นอนครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ผมพร้อมครับ
ไฟต์เลือกคุมมากี่กิโลครับ
ไม่คุมครับปล่อยๆมา
ปล่อย เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละ
อ่าก็สี่สิบกว่าไปครับ
เราคนจังหวัด
คนอุบลครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
อ่าฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอ่าปอเชนตุ้มหนึ่งจีนครับครับ
วันนี้ เต็มที่แน่นอนวันนี้ต่อยคู่ที่สองนะอ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ใช่ ครับ